วันนี้ณสถานีตำรวจภูธรบังนันสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าสิบ ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบ ลอบวางระเบิด หน้าอาคารที่พักข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบันนังสตา เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา และพลโทสันติสกุลตนาค แม่ทัพภาคที่ สี่ ให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีได้ประชุมรับฟังสรุปเหตุลอบวางระเบิดดังกล่าว และได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ทรงขอบใจกำลังพลทุกคนที่ได้เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นองคมนตรีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบดังกล่าว และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ณ โรงพยาบาลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานจำนวน สาม ชุด มอบให้แก่นางสาวน้ำอ้อย เตะเหมทอง เด็กชายอนาวิน สุนทรกิจ และนายรอมือลี เจ๊สินณโรงพยาบาลยะลา สิริรัตนรัตน์ อำเภอเมืองยะลา เชิญจากการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานจำนวน สิบสอง ชุด มอบให้แก่ พันตำรวจโทประยุทธ์โปจีน พันตำรวจโทสมจิต หินเพชร ร้อยตำรวจโทอารีฟิน มีสา จ่าสิบตรีวีรพงษ์หนูทอง จ่าสิบตำรวจโททวัชชัยขุนทอง สิบตำรวจโทพสุทัศน์ละหว่าพิทักษ์ สิบตำรวจโทอภิรักษ์เอ่งชวน สิบตำรวจโทณัฐพงษ์ทองหนัน สิบตำรวจโทพงศิริปิ่นพงศ์ สิบตำรวจตรีวัชวรีคงปาน สิบตำรวจโทนรายุทธสุทธิมาศ และนางนิตยาหินเพชร การได้รับจากการดอกไม้และสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น